สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ผมอีกแล้วนะครับกับนาย UMMAN Photo ที่จะมาพูดคุยรีวิวเสื้อบอลกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันอังคารอย่างนี้จะมารีวิวเสื้อบอลกันนะครับ ก็ผ่านมาหลายตอนแล้วที่ผมทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ น่าจะ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ก็มีเสื้อทีมต่างๆ มากมายในไทยลีก 1 มาให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ มาเปลี่ยนบรรยากาศมาชมเสื้อของทีมไทยลีก 2 กันบ้างนะครับ ก็คือทีม KASETSART FC นะครับ ทีม KASETSART FC เสื้อตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันแบบชัดๆก่อนนะครับ ผมลบป้ายแท็กก่อนจะได้เห็นชัดๆกว่านี้นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นภาพรวม แบบกว้างๆนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเสื้อตัวเยือนนะครับ ไม่ใช่เสื้อตัวเหย้าแต่ผมรู้สึกว่าอยากให้เสื้อตัวนี้มันเป็น เสื้อตัวเหย้ามากๆนะครับ เพราะว่าทีม KASETSART FC เนี่ยมอเกษตรสีเขียวเป็นสีประจำมหาลัย แต่ว่า พอมาทำเป็นทีมฟุตบอลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเอาสีเขียวมาเป็นตัวเยือน แล้วก็ตัวเหย้าบางทีก็บางปีก็เป็นสีส้ม บางปีก็สี นู่นสีนี่แต่ว่า ปีนี้ตัวเหย้าเป็นสีแดงนะครับ ก็สวยเหมือนกันแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า KASETSART FC มันตัวเป็นสีเขียวนะครับ ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องของ พอลงไปในสนามแล้วมันมองไม่เห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสีมันจะเหมือนพื้นหญ้านะครับ ก็ ค่อยไปหาคำตอบกันอีกที นะครับมาดูที่รายละเอียดของเสื้อกันนะครับ ก็ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวเยือน แล้วก็ภาพไกลๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็มีการไล่สีถ้าเห็นกัน มันก็ไล่สีจากสีเขียวไล่ลงไปปลายๆเป็นสีดำนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่แปลกใหม่ดีนะครับ แล้วก็ มาดูรายละเอียดทีละขั้นนะครับ ในส่วนของคอเสื้อเป็นคอ ออกแนวตัวคอวีเนาะเป็นขอบสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็อยู่ในตรามหาลัยเหมือนกันนะครับ ก็สวยดีนะครับ เขียวกับเหลือง แล้วก็ จำที่แขนก็มีสีเหลืองด้วยนะครับ สวยมันจะได้ไม่เขียวล้วนก็มีเหลืองมาตัดก็สวยดี นะครับ แล้วก็ตัวลายในเสื้อเราจะเห็นกันว่ามันจะมีลายในเสื้ออยู่ใช่ไหมครับ ก็เป็นลายเหลี่ยมๆหกเหลี่ยมน่าจะเป็นลาย เอามาจากแรงบันดาลใจมาจากลูกฟุตบอลในอดีตที่เป็นลายหกเหลี่ยมนะผมว่าอย่างนั้น เห็นไหมครับ มันจะเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็มี ตัดครึ่งเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอยู่ นะครับ ก็เป็นลายตรงนี้ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ก็มาลงรายละเอียดดีเทลต่อนะครับ ในเรื่องของ ตราสโมสร เราจะเห็นอยู่นี่คือตราสโมสรนะครับ นาคามรกตคือฉายาของ KASETSART FC นะครับ เพราะว่า สัญลักษณ์ของมอเกษตรก็คือพญานาคนะครับ ก็เลยเอามาเป็นโลโก้สโมสร แล้วก็ตั้งฉายาว่านาคามรกต นะครับ ตัวพื้นหลังเป็นสีม่วงแล้วก็มีตัวพญานาคอยู่แล้วก็มีคำว่า KasetsartFC อยู่นะครับแล้วก็สีม่วงเนี่ยผมว่าน่าจะมาจากโรงเรียนสาธิตเกษตรหรือเปล่าเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ผมเรียนเองแล้วก็สีประจำโรงเรียนก็คือสีม่วงนะครับอันนี้คาดเดานะครับไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวตราเนี่ยไม่ต้องบอกว่าตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นตัวปักนะแต่ว่าไม่ใช่มันเหมือนเอามาแปะอีกทีถ้าตัวปักด้านหลังมันจะเป็นรอยแต่เนี้ยมันเหมือนเอาแผ่นมาแปะลงไปนะครับก็ทำให้ ไม่รู้สึกระคายเคืองผิวเท่าไหร่นะอันนี้ด้านหลังนะครับก็ถือว่าโอเค นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้ก็เป็น โลโก้ของผู้ผลิตเสื้อนะครับก็คือชูดเนี่ยเป็นยางนะครับลองจับดูจะเป็นยางชูดเนี่ยเป็นผู้ผลิตเสื้อบริษัทใหม่ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับผลิตเสื้อให้เมืองทองยูไนเต็ดเป็นหลักแล้วก็ มาปีนี้ก็เริ่มขยายตลาดขึ้นผลิตให้เสื้อให้ทีมอื่นบ้างก็จะมีเนี่ยมอเกษตร KasetsartFC ราชบุรีก็ใช้ นะครับราชบุรีผมซื้อมาตัวนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวกัน นะครับ ถอยลงมาก็จะเป็นสปอนเซอร์ตรงหน้าอกนะครับก็จะมีสปอนเซอร์ใหญ่เลยก็คือลีโอนะครับแล้วก็จะมี ไทยเดนมาร์กแล้วก็มี ผมดูไม่ออก TFG ไม่รู้คืออะไรนะครับ ก็เรียงกันไป3ตัวจริงๆปกติเนี่ยสปอนเซอร์กลางหน้าอกจะตัวเดียวใช่ไหมแต่ว่าในยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย โควิด -19 ระบาดอย่างนี้เนี่ยมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนแล้วเขา request ให้ อยู่ตรงไหนเราก็ต้องผมว่าแต่ละทีมก็ต้องยอมครับไปเรื่องมากกับเขาไม่ได้เขาให้ตังค์นะครับก็ต้องยอมเขาแล้วก็เรื่องของการย้อมสีโลโก้เนี่ยถ้าสังเกตทีมใน ที2จะไม่ค่อยมีการย้อมสีสปอนเซอร์ให้มันเป็นกลืนเป็นสีเดียวกันนะครับเขาให้เป็นตามสีของสปอนเซอร์เลยนะครับก็เป็นเรื่องมากเขาไม่ได้นะเขาเป็นคนจ่ายตังค์ นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมี อีกอันหนึ่งก็คือ TCS Recycle นะครับไม่รู้คืออะไรเหมือนกันแล้วก็ ตัว flex ต่างๆมันไม่ใช่เป็น flex นะครับเป็นการพิมพ์สปอนเซอร์ลงไปในเนื้อผ้าเลยก็คือมั่นใจได้ว่าไม่ลอกแน่ๆนะครับ อยู่คงทนแน่นอนนะครับแล้วก็โดนตรงแขนก็จะมี อ่องพาณิชย์นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นพาณิชย์แน่ๆแต่ข้างหน้าไม่รู้อ่องหรืออองหรืออะไรนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น นิกาโอนิเกาหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เป็นสกรีนลงมาในเสื้อในลายผ้าเหมือนกันนะครับ ตรงแขนก็จะมีกระทิงแดงใช่ไหมไม่ใช่โทษทีคาราบาวนะครับ แล้วก็ อีกฝั่งก็เป็นการบินไทยสมายนะครับโอ้โหสปอนเซอร์เยอะแยะเลย นะครับด้านหลัง กันบ้างเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรตะนาวสี ไก่บ้านตะนาวสีนี่อยู่มานานนะครับเมื่อก่อนเป็นสปอนเซอร์หลักอยู่ด้านหน้าด้วยอันนี้ลดลงมาเล็กลงนะครับแล้วก็ แอตแลนติก นะครับแอตแลนติก แล้วก็มีอันไหนอีกด้านล่างก็จะมี TWD Enterprise Co Ltd นะครับสปอนเซอร์เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เรียง จัดเรียงผมว่าจัดเรียงสวยอยู่นะดูไม่เลอะเกินไปนะครับสีก็เนียนๆโอเคอยู่นะครับคราวนี้มาใส่กันบ้างนะครับ ผมขอถอดแว่นแล้วก็ถอดตัวนี้ออกก่อน นะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะครับเปียบหนึ่ง ไฟดับ ช่วงนี้ไฟบนโน้นผมเสียผม หาทางแก้ไขอยู่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ อ่ะ ใส่กันนะครับใส่ออกมาก็จะเป็น อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นแท็กชูดนะครับบริษัทชูด ป้ายบอกราคา เก็บไปก่อน ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าแบบลื่นๆนะครับใส่สบาย ใคร ดู BNK48 บ่อยๆเสื้อผ้าแบบเสื้อกีฬาสีน้องใส่สบายนะครับไม่ร้อน นี่นะครับ สวยมากสวยมาก ก็ สวยนะครับเดี๋ยวขอใส่แว่นก่อน โอเค ราคาของเสื้อตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่450 บาทนะครับต่อตัวแต่ว่า ผมสังเกตหลายทีแล้วว่า เวลาช่วง Shopee พวกตรงกับวันที่1เดือน1 2เดือน2 3เดือน3 4เดือน4อะไรเนี่ยเขาจะลดราคาเหลือตัวละ ลดเหลือประมาณครึ่งราคาครับก็ไปสอยกันได้นะครับหรือว่า ใครอยากแวะไปซื้อที่ช็อปก็อยู่ที่มหาลัยเกษตรนะครับตรงสนามอินทรีไปหาซื้อกันได้ไม่แน่ใจว่าร้านเปิดเมื่อไหร่นะครับผมก็คุ้นเคยกับที่นี่อยู่เพราะว่า ผม อยู่กับมอเกษตรตั้งแต่ตอนเรียนโรงเรียนนะครับแล้วก็ปริญญาโทก็เรียนที่มอเกษตรอีกนะครับก็จะคุ้นเคยอยู่ก็ต้องซื้อมาเก็บนะครับ สวยสวยปีนี้ผมว่าเสื้อสวยกว่าทุกปีนะครับดูเจ๋งดีนะครับส่วนตัวเหย้าเดี๋ยว ไว้ค่อยว่าอีกทีว่าจะซื้อมารีวิวหรือเปล่านะครับลวดลายเล็กไม่ต่างกันแค่เปลี่ยนเป็นสีแดงแค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ